วันนี้นะคะเรามาทราบ 6 วิธีนะคะ หนีบผมยังไงให้อยู่ทรงตรงสวยทั้งวันนะคะ วันนี้คุณ Cholly จะพามาทราบวิธีการหนีบผมนะคะ ที่ให้ผมอยู่ทรงนะคะ แล้วก็ตรงผมไม่แห้งเสียด้วยนะคะทำอย่างไรนะคะ วิธีการแรกนะคะ คุณจะต้องสระผมก่อน แล้วก็บำรุงปลายผมทุกครั้งก่อนที่คุณ จะหนีบผมเนาะ ถ้าเกิดทำวันที่ว่าผม ไม่ได้สระมันจะเอือดแล้วก็เหนียวแล้วก็มันจะคันนะคะ แนะนำว่าให้สระผมแล้วก็บำรุงปลายผมนะคะ ใส่พวกครีมนวดนะคะ พวกทรีทเมนต์บำรุงปลายผมก่อน เพราะว่าเราจะไปหนีบผมใช่ไหม ผมก็จะไม่แห้งเสียง่ายนะคะ ข้อ 2 นะคะ ควรจะใส่นะคะ พวกเซรั่มป้องกันความร้อนก่อนที่คุณจะหนีบผม เพราะว่าเวลาหนีบไปแล้วอะความร้อนตัวนี้ จะทำให้ผมไม่แห้งเสียไม่กรอบไม่ชี้ฟูง่ายนะคะ ข้อ 3 นะคะ ควรจะเปิดความร้อนนะคะ เครื่องหนีบตัวนี้ ประมาณ 200 องศานะคะ ไม่ควรจะเกิน 200 องศา เพราะมันจะร้อนเกิน เพราะทำให้ผมแห้งกรอบนะคะ แล้วก็เสียง่ายนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือควรจะแบ่งผมนะคะ หนีบทีละช่อ เพราะว่าความร้อนจะได้สม่ำเสมอ แล้วก็เรียงเส้นสวยค่ะ นะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 นะคะ ควรจะยกโคนเวลาหนีบ เพราะว่าจะทำให้ผมไม่ลีบแบนนะคะ เวลาที่คุณหนีบให้ยกโคนก่อนแล้วก็ ลากลงมา ยกโคนแล้วก็ลากลงมา ตัวนี้คือผมจะไม่ลีบแบน และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 6 ถ้าคุณหนีบผมแล้วผมลีบแบนใช่ไหม ให้เอากิ๊บนะคะ มาคั่นระหว่างช่อ เพื่อให้ผมน่ะไม่ตกลงและทำให้หัวลีบนะคะ เพียงแค่ 6 เทคนิคนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมีผมหนีบที่สวยเงางามและอยู่ทรงทั้งวัน แต่ถ้าวันนี้เรื่องผมหงอกนะคะ ให้ไว้ใจแชมพูย้อมปิดหงอกMokeruค่ะ สูตรมะพร้าวตอบโจทย์คนผมเส้นใหญ่นะคะ ผมผู้สูงอายุผมผู้ชาย คนที่หงอกเยอะนะคะดูแล้วแก่ดูแล้วแบบว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากหนุ่มขึ้นสาวขึ้นนะคะ ตัวนี้ปิดหงอกภายใน 30 นาทีนะคะ ผลลัพธ์หลังใช้คือหนุ่มขึ้นสาวขึ้นบุคลิกดี สร้างความมั่นใจตัวนี้จำเป็นต้องมีติดบ้านค่ะ